ไหนขอ ตัวนี้ตัวอะไร
โอเอเจ
K ตัว K เออ ต่อ
โอเอเอ
เออ ต่อ อ่าน
ไม่ต้องเขียนเหรอ
พิมพ์ลูกต่อเร็ว อ่านตัวนี้ก่อนเร็ว อ่านก่อน อ่านว่าอะไร
โอเอเจ
แล้วเนี้ย
โอเอโบเอ็ก
เออ อ่านให้ฟังด้วย
โอเอเจ
เออ เท เทอะไรครับ เทน้ำ ต่ออะไรครับ รออะไรลูก
โอเอโก
รอเอขอเลข
เลโต
เลขอะไร เลขไทย มีเลขไทย เลขอาราบิก ต่อ อ่านว่าอะไร สะกดให้ครูฟังซิ มออะไร
โมเอโกมี
เมฆ เมฆบนท้องฟ้าที่เล็กสะกดเป็นแล้ว ต่อครับ ลูกสออะไรครับ
โอเอโกติ
เสกปิ้ง นางฟ้าเสกปิ้ง เจ้าชายกลายเป็นกบ ต่อเร็ว เปิดต่อเร็ว เปิดต่อเร็วลูก
น้ำฟ้ามันสวย
ทำไมถึงชอบคนสวยเราอะเพราะอะไร ทำไมถึงชอบคนสวยคุณอะคุณชอบคนสวยใช่ไหม ใช่ไหม ใช่ไหม วันนั้นคุณบอกคุณลุงอะชื่ออะไรนะมิลาใช่ไหม ยังคิดถึงเขาอยู่ไหมเนี่ย พี่ ครูถามว่ายังคิดถึงเพื่อนอยู่ไหม
คิดถึงก็อยากไปโรงเรียนแล้ว
คน หรอ ชื่ออะไรนะ คนนั้นมิลาใช่ไหม
ให้อนุบาลตองก็ไอ้
เออ นั่นแหละคนที่สวยๆบอกครูที่เขาชื่ออะไร
เจมมากอ่ะไอ้ตอบบอกก่อนเรียนด้วย
เออ ชื่ออะไรนะ คนนั้นน่ะที่หน้าสวยๆอ่ะ ชื่ออะไร
นี่อ่ะ
มิลายังคิดถึงเขาไหม ยังคิดถึงอยู่ไหม ถามว่ายังคิดถึงไหมตอบ
แต่ว่ามีคนหนึ่งอ่ะ
มีคนหนึ่งสวยกว่าเหรอ
ไม่ใช่มีคนหนึ่งก็ชื่ออ่างเปาแต่ก็เป็นผู้หญิงเหมือนกันเนี่ยเขาเรียนภาษา อังกฤษภาษาไทยแต่ตรงกลางเลยอ่ะ
อ่ะไปเอาเล่นต่อ
เว
อ่ะ เวลา
ลา
ดูเวลาต้องดูตรงไหน เออ อ่านว่าอะไร
ตาเก๋
ตาเขเลย มันเล่นแต่เกมเงี้ย ตาเขหมดเลย ยังเล่นเกมเยอะป่ะเราอ่ะ มีไหมครับ
เตยา
เทยา ยังมีเล่นเกมเยอะไหมคุณถามว่า
มา ไอ้แก้ตัวกลาง
เออ ห้ามเล่นทุกวันนะ ต่อ ซอเลย
แต่ วันแม่ มีวันหนึ่งมาไอ้หน่อย
เนี่ยเล่นเยอะๆเป็นตาอย่างเงี้ย ตาเขตาเหล่ไปเลย อ่านว่าอะไร ซอเอ
เตมา
เออ อ่านว่า
เต
เกเร เด็กเกเรคนไหน เพราะฉะนั้นเขาเดินหัวเราะไม่เห็นจะเกเรเลยเกเรทำไม่ได้ทำอะไรก็ไม่ดีอ่ะ
เอ
เออเนี่ยฉี่ข้างพื้นข้างทางไม่เข้าห้องน้ำเงี้ยไม่ดีเลย ต่ออ่านสิลูก
ขอปี
ค่ะเป๋ต่ออ่าน
เออา
ไม่อันนี้อ่านดีๆ อ่านก่อน
อาวี
ไม่อ่านผิด หออะไร
อีวัว
เหราอ่านฮาเลมั่วแล้วพี่เนี่ยอ่านเนี่ยอ่านว่าอะไรอ่านก่อน
อาอี
เออไป
เขาหายแล้ว
ไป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 
เขาจะหนุก
เขาสนุกใช่ครับเขาเดินหัวเราะกับเพื่อนเลยสนุกมากเลย ใครๆก็อยากมีเพื่อน ต่อเร็วสออ่าน
ตอนนี้ก็เต้น
อ่านอ่านสอ
โต
เอนอ
เต้น
ไม้โท
เต้น
เส้นต่อ ต่อต่อ
ตัวเองงอเต็มไม่โตเต้น
เต้นเต้นเต้นต่อลอ
ตัวเองงอเอ็ไม่โตเล่น
ไม้เอก
ไม่เอกเล่น
เออต่อผอเอนอ
เขา เล่นบล็อกกัน
เออเร็วๆผอเอนอ
เป็น
ไม้เอก เพ่นวิ่งเพ่นเลยเอาต่อเร็ว ต่อเร็วลูกเร็ว
บอกว่าเป็นได้
เร็วเร็ว สะกดให้กูฟังก่อน
ก็
พอรอเองอ
เป็น
เพลงร้องเพลงอ่ะเดี๋ยวเล็กร้องเพลงให้ครูฟังเพลงหนึ่งนะ เอาเร็วต่ออ่านออะไร
O A Y A
อเอวอเอ
เอ
ลเอลอยู่ตรงไหน
ก็เป็นภาษาอังกฤษได้ไหม
ได้ เอาเร็วๆเดี๋ยวครูยังอยากฟัง
ภาษาไทยก็ได้อะ
ได้ภาษาจีนก็ได้ภาษาญี่ปุ่นได้เลยเดี๋ยวเล็กเสร็จแล้วเล็กร้องเพลงแล้วเต้นให้ครูฟังหนึ่งเพลง ทำก่อนอเอวอเอลเอลอยู่ตรงไหน เอลอยู่ตรงไหนลูก เอออ่านอ่านอ่านด้วยพออะไร
ตัวเอโตเป้
สอ เพศเออ อ่านอ่านก่อนอ่านก่อน
กางเกง
สะกดให้ฟัง
กออางอกากอเองอเก
เออเปิดต่อไป
กางเกง
เร็วอ่ะไปเต้นให้ก่อน ทำให้เสร็จก่อนหรืออยากเต้นก่อน
ขอเต้นก่อน
อ่ะไปเลย ร้องเพลงให้ครูฟังด้วยอ่ะตรงนี้เลยตรงนี้เลยเพลงอะไรภาษาจีนภาษาไทยภาษาอังกฤษ
ภาษา
อ่ะเพลงอะไรครับ
เพลงภาษาเอง
เออเร็วๆเพลงอะไรเร็วหนึ่งสองสามเต้นด้วย one two three แล้วร้องด้วยดิ โอ้ยเดี๋ยวไปเตะนั้นเดี๋ยวเจ็บลูกร้องเพลงด้วย ไหนบอกเต้นไหนบอกร้องด้วยไง
แต่ผมไม่ได้ร้องเพลง
ไม่อะ
ผมก็เต้นอย่าง
ร้องสิอ่ะอยากเต้นอะไรเต้นแต่ระวังขาไปชนโต๊ะนะลูก อ่ะเต้นอ่ะ เป็นไงพอยัง ระวังลื่น พอยังพอแล้วมาทำต่อลูก
พอแล้ว
โอเคอ่ะตอนนี้นะครับ เล็กต้องมาเขียนให้ครูนะเขียนให้ถูกว่ารูปนี้จะเขียนยังไงโอเคไหมครับ
นั่นนี่
นี่ให้ทำให้ครูดูอ่ะเขียนเลย A K J F เลขเทเสกแล้วก็เมฆเร็วเลยครับ เร็วเลยลูก A เขียนไง
ทำนี่
เอาเร็วหยุดพูดก่อนเราเต้นละ
ไม่เก่ง
เอาเขียนเร็ว A เขียนยังไงครับ หัวอย่าเล็กเกินไปสิลูกหัวเล็กก็ไม่สวยอ่ะสระเอให้มันหัวกลม ต่อเร็วเค ไม่เก่งเนี้ยวันเนี้ย เดี๋ยวให้หม่าม้าซื้อวุ้นมะพร้าวให้กิน2ถ้วยเลยเจเร็ว
โจ เอเจ
แล้ว F สะกดยังไงครับ F F F
โอ เอ
R A สะกดด้วยตัวอะไร
ก
อุ้ยเก่งจังเลยอ่ะเก่งเลยเอาเลขเขียนยังไง
เอ
จะจำได้ไหมเนาะ
โอ โอโก โอ
ต่อครับเท
ตอเอตี
เขียนไปเลยทอไหน ทออะไรนะ
โต
เล็กนั่งตัวตรงๆลูก
ตอเอเตจีเจ
นั่งตัวตรงๆครับ
เหรอ
ต่อเสกนั่งตัวตรงๆลูกอย่านั่งหลังงอไม่หล่อครับ
โก โอ โอเต
เก่งจังเลยอ่ะ เอ๊ะแล้วเมฆสะกดยังไงนะเล็กจะเขียนถูกไหมนะ
มอเอโก
ไม่รู้เขียนให้ดูหน่อย
มอเอโกเม
เขียนดูหน่อยเขียนดูซิ
โม เอ โกเม
เอาเขียนสิเขียนสิบางคน ไม่ถูกไม่ใช่กอไก่
โกเม
ต้องตัวอะไรสะกดด้วยตัวอะไร
กอไก่
ขอไข่ก็ไม่ใช่แล้วมันเลข เมฆต้องเป็นยังไง
กอไก่
ใช่คอละครังเก่งมากเลย คิดออกแล้วแก้คุณลุงเร็ว ต้องเป็นคอละครังนะเร็วแก้เร็วแก้เร็ว เก่งมากคิดออกเองเห็นไหม เก็บ ให้ คอละครังเร็ว เก่งสุดๆเลยเก่งสุดๆเลยคนนี้ แล้วต่อไปเขียนให้ถูกแล้วนะเข้าใจไหมครับอย่าเขียนผิดนะ เอาเร็วเปิดหน้าต่อ